สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
พี่มาจากสำนักงานประกันสังคมจังหวัดชัยภูมินะคะ
ครับ
วันนี้พี่และก็คณะมาเยี่ยมเยือนผู้ประกอบการ ที่ร่วมโครงการมสามสามเรารักกันนะคะพี่ขออนุญาตสอบถามว่าโครงการนี้มีเข้ามาทางทางร้านของเรามี
ครับ
feedback มีผลกระทบยังไงบ้างคะ
ถามว่าเอาเรื่องเอาเรื่องดีก่อนแล้วกันนะครับเรื่องนี้เนี่ยก็คือดีมากเลยครับก็คือเป็นการเพิ่มกลุ่มลูกค้าใหม่ๆนะครับลูกค้าท่านไหนที่เขาไม่เคยรู้จักร้านเนี่ยเขาก็ได้รู้จักเรามากขึ้นเขาก็ได้เข้ามาใช้บริการมากขึ้นบางครั้งเนี่ยลูกค้ามาเนี่ยถึงขั้นงงว่าเฮ้ยมีร้านแบบนี้ด้วยเหรออะไรแบบเนี้ยครับซึ่งทางร้านเนี่ยก็ตั้งใจอยากจะเข้าร่วมโครงการมาตั้งนานแล้วแต่ตอนนี้ก็ได้ได้เริ่มตั้งแต่คนละครึ่งเข้ามาจนเราชนะ แล้วก็มาถึงอ่าเรารักกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วก็ถ้ามีอะไรอย่างนี้ก็คือเราก็จะรับต่อครับ
ครับ
อืม
ก็ที่สรุปว่าก็คือโครงการมสามสามเรารักกันนี้เป็นโครงการที่รัฐบาลให้ให้ความช่วยเหลือในช่วงของอ่ามาตรการของของโควิดที่เป็นผลกระทบนะคะถือว่าเป็นเป็นช่วงที่ดีที่สุด
ครับ ครับ ครับ
ที่ที่รัฐบาลให้ให้ความสำคัญกับประชาชน
ครับ
ที่เป็นหนึ่งโครงการค่ะมสามสามเรารักกันยังไงก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ